สวัสดีค่ะ มาพบกับ ฟอร์ด by บุ้งเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพาเจ้าพี่ใหญ่สุดหล่อคันนี้ค่ะมาโชว์ตัว แต่ก่อนอื่นนะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของบุ้งก่อนนะคะ รุ่นนี้นะคะที่บุ้งเอามาโชว์ค่ะ เป็นตัว Next Gen Raptor นั่นเองค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะคะ ตัวนี้เป็นเบนซินนะคะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ 1,869,000 บาท มาชมกันค่ะว่าโฉมหน้าของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะตัวนี้ที่เห็นเด่นชัดเลยจะเป็นฟอนต์กระจังหน้าค่ะ FORD แบบนี้นะคะ ตัวกล้องหน้าค่ะจะฝังอยู่บนโลโก้นั่นเองค่ะ ทางตัวนี้นะคะเราจะใส่แข้งกันกระแทกมาให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ ทางด้านล่างนะคะ มาต่อไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไฟ C cam วิ่งสว่างในตอนกลางวัน ข้อดีของไฟ Matrix ค่ะ คือไฟไม่แยงตาคนอื่นนั่นเองค่ะ อันเนี้ยบุ้งขออภัยในความที่แบบ มันจะมืดมืดมัวมัวนิดนึงเนาะ เพราะว่าบุ้งถ่ายกลางคืนค่ะ รถเตรียมส่งมอบนั่นเองค่ะนะคะด้านข้างนะคะ เราจะมีซุ้มล้อมาให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ ในชุดตัว Raptor เราก็ตัวล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กของเรานะคะ จะเป็นขอบ 17 ค่ะ เป็นยาง BF Goodrich นั่นเองค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ก็ติดฟิล์มอะไรให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คุณลูกค้าเลือกสเปคฟิล์มได้นะคะ แล้วก็ตัวบันไดข้างค่ะ บันไดข้างแบบใหม่นะคะ ออกแบบมาใหม่นะคะ เพื่อไม่ให้ลื่นนั่นเองค่ะ เวลาที่แบบว่า ไปลุยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็โคลนจะไม่ติดตัวบันไดข้างนั่นเองค่ะ นะคะ แล้วก็มีกิมมิคเล็กๆนะคะ ของตัว Raptor ก็คือเราจะมีสติกเกอร์ที่แบบ ติดด้านท้ายแบบนี้นะคะ ให้คุณลูกค้าแบบ เห็นเป็นเอกลักษณ์เด่นชัด ไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายของเราเป็นแบบ LED แล้วนะคะ แล้วก็เป็นโคมลมดำนะคะ ตัวนี้ไฟสว่างมากเห็นไหมคุณลูกค้า นะ ให้มองบั้นท้ายอันสวยงามนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะมีกล้องหลังมาให้คุณลูกค้านะคะ ฝังอยู่ใต้โลโก้ แล้วสังเกตไหมคะ ตัวโลโก้ของตัว Raptor ค่ะ เป็นสีดำ ตัวนี้นะคะ เราจะมีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้คุณลูกค้าที่แบบเด่นจริงๆจะเป็นท่อคู่ค่ะ เห็นไหมท่อไอเสียแบบคู่นั่นเอง พาชมด้านในนิดหน่อยค่ะ ตัว แผงแอร์ที่ออกแบบมาใหม่นะคะ จะเป็นดำนะคะ แล้วก็ขอบเดินส้มนั่นเองค่ะ หน้าจอแสดงผลขนาด 10 นิ้วนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ โหมดอะไรทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ หน้าจอกลางค่ะ ตัวนี้ขนาด 12.1 สามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้ใช้งานง่ายมากๆนะคะ ตัวนี้ และที่สำคัญเลยที่จะพูดไม่พูดไม่ได้ก็คือเกียร์นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ e-shifter นั่นเองค่ะนะคะ คุณลูกค้าอันนี้เป็นการให้ดูแบบรีวิวแบบคร่าวๆเร่งด่วนมากนะคะ ถ้ายังไงนะคะ คุณลูกค้าคนไหนค่ะ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้บุ้งลาไปก่อนกับเจ้าพี่ใหญ่สุดหล่อคันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ